เอ้ยว่า
สวัสดีครับผมช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
เพราะว่าเพราะว่ายังไงพ่อแหลมเรามาคนแบบนี้
เออมามา
ผม
เอาวาสนาเอ้ย
เอา
มีมันเป็นสิ่งอย่าง
อ๋อเรามัก
เอาวากมึงเห็นอย่างนี้ใส่วากมาวากมา
บ่บัด
มาบักน้อยๆนี่
เออ เออ
ครับผมตลก
บักไง
อันนี้
ไหมครับ
อันนี้คือคือคือสเปคเพิ่นวะเนี่ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
สองแขนตูตะ
อ๋อสเปค
มากหลาย
ต่อจากอีพี
พ่อแหลมต้องแบบนี้
เออ
ที่แล้วนะครับผม
นี่เอามาวาสนามาละมา
ว่า
ว่าไงว่า
เดี๋ยวบางทีซื้อหยังก่อน
นะ
ตูตาของแก้มใครเป็นตูตา
นั่นนั่น
อีของแก้ม
เออให้ไปเป็นนี่นะจ๊ะ
เออไปยัง
ตัวเป็นแต่ที่
เอาวาสนาไปอยู่พุ่นแล้วเอาวาสนา
วาสนาพยศ
ก่อนที่มาถึงบ้าน ห้องอาหารวันเมียอยู่ เห็นตั้งแต่ปิดประตูคนกระกับตาบ้านเลยจ้าตานต่อลูกสาวทำเมื่อย
ออกสินความนั้นไหมเนาะ
ป่านนี้มาแม่เจ้าของเขาพอนนอนหลับไฟกระดับพอตะโหลว่าสองหัวบ่เห็นตื่น
ป๊าด
ลูกก็พอได้มากินและจ้องตาเดียวมองใจเวมา
ว่าพี่ สิมาพี่มามาจะใส่ตัวนี้
ใจว่ามีอุกที่เพ่ปวดกล่าวหนาวห้อนบ่พอนคลาย
ลูกเพิ่งกระส่งฮักหักกันดอก
วาสหี
โอ้
วาสนา
วาสนา
เออ คือพ่อตะกี้นะคือพ่อ วาสนาของลูกอายกับลูกมหาวาสนาเมียรักให้ตื่นนอนจะเราเจอ
สะเดือเจ้า
โอ้ย
ลูกอ๋อบาลูกต้องหิวขี่
นี่แหละผู้เฒ่า
เช้า
หิวเข่า เขาเศร้ากินละที
ผู้ว่าน้อบอลูกต้องหิวเข่าจนหนาวจนสั่น เจ้าก็มานึกฝันลืมจะนี้ต้องกินพ่อพ่อน้อยทอเมมา ร้อยลูกเป็นกระพา
ปาดหมอลำไทยตัวนี้
คือบอกว่าล่อลิงเดี๋ยวนี้เขาปล่อยเขาต้องล่อลิง
เราบ่ให้มาลอลิง
ว่าลูกเป็นกระพาแม่ยังวันนั้นตาย ที่ได้นี้ความหักที่เคยสาบานไว้ นอนบุกให้เถียงหน้าห่างไอ้กับนางเคยไปนั่งงานปีใหม่นุ่นสังรถบ่มีแต่กี่ที่ว่าน้องยางเอา พอบังเข้าขึ้นเราไปเรียนนี้เรียนสามไอ้พะลงไปถามไปไล่ ด่างปะเขาน้อย
เหยียบลืมก่อน
ไปได้ด่างปะเขาซอย เจ้าอยู่ไว้หัวเหียตัวไอเป็นคนตัง
โอ้คือว่าอีนี่ง่อยหัวเรียกเขาเว้ยเออเนาะ ไปออกได้ยุติระบาดเนี่ย
บัดนี้เจ้าเป็นอย่างจะมาปล่อยผีถิ่ม บางไว้ให้ลอยเลื่อนให้เลื่อนลอยเอ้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 ย โอ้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 
เหยียบตะปูติดแล้วเนี่ย
ฟังเลย
ถูกข้อไหม
ว่า ตอนนี้นึกทางใส่พ่อไก่ขันอกป่านใดนี้จะสิลุก มาหาพ่อกับลูกวาด หัวมากับลูกวาด
โอ้ยไปน้อยมาเงี้ยเนาะ
ที่บุญจันทร์นี่นะพี่
เสียงผู้ใด
วาด
อีบานจุง
วาด
ไม่ ไหนมานี่
บาดบาดแต่กี้เจ้าคือว่า นายได้แบบนี้
เออมาจากไหนไอ้
เอาว่า
อาวาสนาเอ้ย
เอาบ่เพื่อหรอกเอาบาด
อาวาสนา
เมียงจ้า
อาว่าว่าผู้หลายอยู่ห่างนอ
โอ้ยแขกมากแขกมาก
ฮะ
แขกมาก
เอาแขกเต้นแต่มามาเลิกเลิกเรื่องเรื่องจังสั้นล่ะ
โอ้โหเดี๋ยวบ้านที่ไร เดี๋ยวบ้านที่ไรกลับดูนี่
มามาอาเมียน้องหาเจ้าฟ้าของมาแล้วบากเด้อ
ว่า
เออ
ขึ้นไปอยู่บ้าน
ไอ้กลับไปก่อน ว่าที่ผัวแล้ว
ฮะ
กลับไปก่อนถ้าลูกพระเจ้ากลับไปก่อน
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
โอ้ยอาบากเอ้ยมาเข้ามาเถิด
โอ้ยเร็วๆกลับไปก่อนกลับไปก่อน
ในขณะนั้นวาสนาโมโหให้คุณจันทร์ ได้ตอบเข้าไปตามคุณจันทร์อย่างแรง
ลูกหลาน ตก
เอาไปยังไงอยู่นี่กลับไป
เอามึงก็เรียนกินไว้เห็นว่าเขาพาเขาบอกว่า ตบจังจังตบจังจังอยู่
ในขณะนั้น คุณจะได้ลุกขึ้น ปวดหัวใจที่เนี่ยเห็นฉันนี่ หัวยังบ่ตายมาสวมเขาไอ้บัวคุณจะลุกขึ้นคุณจะลุกขึ้นลุกขึ้นคุณจะลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็นั่งลงอีก นั่งไปต่อไปสักพักหนึ่งในขณะนั้น วาสนาได้ย่างเข้าไปย่างเข้าไปย่างมือวางมาตบตาเข้าโฆษณา
เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขันใดอย่าลืมเรียกใช้เครื่องดื่มชูกำลัง
ไอ้ดำ
โสมโอที
ใน
ชีวิตโอเลย
โอ้คือห้าม
ในขณะนั้นบุญจันทร์ได้ลุกขึ้นอีกลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว เอ๋สินางลุกคือเก่าบ่นอ บุญจันทร์ เอาล้ำสักบาน
เอาไปเอาผู้หนึ่งก็สิมาบวชนาคเราบัดนี้นี่
ในขณะนั้นบุญจันทร์
ภาคนั่นเลยดิ
เดี๋ยว
บุญจันทร์เหลือใจไหล
เดี๋ยว เว้อเว้อ
กัมมุนามัตติโล
ไม่เอา
เอาหมอลำบวนมาสู้ขวัญนาคกับเขา
โก สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สูงสูง สีสีเข่าออกนอในเล่าให้สูแก่สูสาหมาเซิงกล้วยให้สูแก่สู
โอ้ ย มันมันเสียคอนั่นนี่
มาสู้กันดิ
สู้คนหน้านั่นนี่
เอาผู้สู้เป็นกันมาสู้แต่แม่
มึงมึงมึง ไอ้กูสู้ ว้า
โอ้ย
สิวสิว
นี่แหละคนเฮาอยู่น้ำกันมาพวกอกหักเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเพิ่นว่า
เออ
เฮ็ดแสดงว่าเฮ็ดบุญบ่สุดนี่มาฟังเขาสิบรรยายสู่ฟังทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนี่
เออเอา มันได้ไหมลูก
อีหลาเอ้ย อ้าย ทำใจว่าได้ อ้ายจะต้องหนีไปบวช
เอาเออโอ้หนีไปบวชเลย
คือสิตักช่องน้อยแต่พ่อตู่แท้
อ้ายบ่สามารถอยู่ร่วมค่ากับนิ่มได้หรอก
ฮะ
มึงคิดได้จังไหน มึงเอานิ่มมาเป็นผัว
โอ้เครียดแห้ง
อ้ายรับอะไร กูรับอะไร
นี่แห้งมันว่าไม่รู้รับหัวมัน
ร่ำ เป็นยังไง
นั่ง
ได้ข้าวพัดครับ ลำโซ ลีลาวดีก็ได้หอม
โอ้ยกว่ากูเลยที่จะไปตายเลย
โอ้ยข้าชอบมาก่อนเดียวเนาะ
เมื่อปีก่อนเดียวนี่ได้เท่านี้สิ
มาไอรสองคน ไม่สนใจไปตามรถทาง
เดี๋ยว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 
ครับสำหรับ คลิปนี้เอาไว้สำนีครับผมเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว
กดติดตามได้เด้อครับเด้อช่องป๋าโก้ลำเพลิน
ไม่ไม่บ่ดังเถื่อ
Official ครับผม
ไอ้
ช่องน้องไม้ครับผม
ไอ้ไอ้มึงเตาน่ะนะ
กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยครับเด้
คนอื่นมันเป็นจังหวะ ผมผมมาเอาได้ปะ
อ สิได้อัพคลิป
ฮะ
ผมมาเอาชิ้นนี้ได้ปะ
ต่อไปให้ FC
โอ้คิดดีว่าเอาอาจารย์เครื่องเป่าว่าเอา
ท่านว่าเอา
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ชมกันต่อไปนะครับเนาะครับ
ครับอาจารย์มาทางนี้เด้อ ครับผมร่วมกันตักบาตรร่วมขันครับผมเอาพร้อมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอามา